สวัสดีค่ะ เมนูนี้เราจะนำเสนอแกงเหลืองกุ้งสดนะคะ กุ้งสดกับสับปะรด สับปะรด อันนี้เป็นสับปะรดภูเก็ตนะ ดิฉันเจอสับปะรดที่มันยังไม่ฉ่ำดิฉันก็เลยเอามาแกงเหลือง เรามาดูกันนะคะสำหรับวันนี้กุ้งดิฉันจะแกงกุ้งสด เมื่อกี้เราตัดหัวไปนะคะ ตัดหนวดไป ก็ประมาณนี้ ส่วนเครื่องแกงก็เหมือนเดิมค่ะ เครื่องแกงของเราก็จะใช้พริกจินดาสด พริกยอดสนนะ ค่อนข้างเผ็ดนิดนึงค่ะนะ เพื่อที่จะไปให้มันรสชาติเข้มข้นสำหรับแกงสับปะรดมื้อนี้ค่ะขมิ้น 2-3 แง่ง ขมิ้นที่เราปลูกเอง ดอกเกลือ ดอกเกลือประมาณ 1 ช้อนชาพูนๆค่ะเดี๋ยวถ้าไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลาหรือดอกเกลือเพิ่มหรือซีอิ๊วขาวก็แล้วแต่สำหรับสูตรของดิฉันจะใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยไม่มากเท่าไหร่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สับปะรดนี่ค่ะ 1 หัว กุ้งก็ประมาณ 10 กว่าตัว เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะคะ ขั้นตอนแรกดิฉันจะปอกสับปะรดก่อนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เวลาแกงแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาเครื่องแกงทั้งหมดไปปั่น ดิฉันใส่กะปิไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะปาดค่ะ นี่ค่ะ เราจะต้องปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ไม่งั้นแกงจะไม่อร่อยค่ะ ปั่นค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนกุ้งเราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ผ่าหลังเรียบร้อย นี่คือสับปะรดที่เราจะแกงในวันนี้ ส่วนในขวดนี้คือน้ำมะนาวค่ะ ที่ดิฉันทำไว้จากมะนาวที่ต้นของเราค่ะวันนี้เราจะเสริมด้วยส้มแขกนะคะ ส้มแขกเพิ่มความเปรี้ยวนะคะส่วนน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บวันนี้เราจะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าสับปะรดของเราจะมีรสชาติหวานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะแกงกับกระทะเหมือนเดิม ใส่น้ำลงไปก่อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เครื่องแกงที่เราปั่นละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ สีสันเป็นไงคะ สีสันสวยเลย ขมิ้นเราก็ใส่ 2-3 แง่งพอนะคะ อย่ามากเกินค่ะ นี่ค่ะ ปั่นค่อนข้างละเอียด พริกเมื่อกี้เราก็ใส่พริกจินดาสดกับพริกยอดสนค่ะ นะคะ ช่วงนี้ความร้อนก็เริ่มมีแล้ว เราก็ใส่ จะใส่ มะขามแขกของเราหรือส้มแขกของเราเนี่ยไปลงไปค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปก่อนเลย ความเปรี้ยวก็มีแล้ว นะคะ ความเปรี้ยวก็เริ่มมีละ เพราะเราต้องการให้สับปะรดเนี่ย มันกรอบๆหน่อย ตอนนี้เราก็ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ สับปะรดนี้ดิฉันใช้สับปะรดใต้ค่ะภูเก็ต ซึ่งยังไม่ฉ่ำมากค่ะ แต่ถ้าเป็นของปักใต้จริงๆเนี่ยเราจะแกงสับปะรดที่อ่อนกว่านี้นะคะ อันนี้เราไม่มีเราก็เอาสับปะรดนี้ก็ได้ค่ะ มันจะมีความหวานปลาแล่มปลาแล่มอยู่ในตัว สีสดใสไหมคะดูค่ะ นี่ค่ะ เราก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ มะขามแขกของเราก็ สีก็ไม่อ่อนมากเราใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แต่ก็ยังได้ยังทานได้ความเปรี้ยวของมะขามแขกหรือส้มแขกเนี่ยค่ะ ดิฉันอาจจะเรียกผิดไปบ้างนะคะส้มแขก ของส้มแขกของภาคใต้เราเนี่ยค่ะ นะลูกมันก็จะเป็นลูกกลมๆ แล้วเขาก็มาหั่นตากค่ะ ส้มแขก เดี๋ยวรอเดือดนะคะพอรอเดือดเราก็ จะชิมรสชาติ ความเปรี้ยวว่าออกแค่ไหนแต่เราก็ต้องใส่ น้ำมะนาวของเราลงไปค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเตรียมเติมน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ รสชาติแล้วแต่บ้านไหนจะชอบรสชาติแบบไหนนะคะสำหรับดิฉันก็จะค่อนข้างจะเปรี้ยวนำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยชิม นะคะ ความหวานของสับปะรดนี่จะออกมาในเนื้อน้ำแกงเนี่ยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะนานๆจะได้เจอสับปะรดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นทางปักใต้นี่จะมีเยอะค่ะ จะมีขายเยอะ บางบ้านก็ปลูกเองด้วยซ้ำนะคะ ของเราดิฉันก็ปลูกไว้บ้างมีอยู่ 2-3 ต้นแต่ยังไม่เป็นลูก ก็ไม่ได้ใส่ใจมันมากก็ ฝังลงไปริมรั้วเนี่ยค่ะ ต้นหนึ่งก็ออกลูกเดียวเอง เนี่ยสีสันสดใส เครื่องแกงเมื่อก่อนเครื่องแกงเหลืองดิฉันก็จะซื้อมาจากปักใต้บ้างนะคะของเจ้าอร่อยแต่ตอนหลังมาดิฉันไม่ซื้อแล้วล่ะค่ะ มาปั่นสดๆหรือตำสดๆเลยค่ะ เราก็จะได้เครื่องแกงใหม่ๆอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดือดแล้วเราจะใส่กุ้งค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามารอให้เดือดอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะตอนนี้เราปล่อยให้เดือดแล้วนะคะ ปล่อยให้เดือด เนื้อสับปะรดนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งของเราวันนี้นะคะ มี9ตัวค่ะ ตัวใหญ่อันนี้ดิฉันซื้อมาโลละ260ค่ะ เอ้ย380ค่ะไม่ใช่260 380ค่ะ ครึ่งโล190แต่ดิฉันซื้อมาโลหนึ่ง380แบ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็มาแกงก็มี9ตัว เมื่อสักครู่นับมา9ตัว เดี๋ยวเราปล่อยให้กุ้งสุกเรียบร้อยแล้วเราจะชิมรสชาตินะคะ แต่คิดว่าความเปรี้ยวความเค็มน่าจะได้แล้วนะคะ ความเค็มตอนที่ใส่เครื่องแกงดิฉันจะใส่ดอกเกลือค่ะ กะปิมันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เนี่ยแกงเหลือง เมื่อไม่กี่วันดิฉันไปทานร้านอาหารปักใต้นะคะ แกงปลากระพงยอดมะพร้าวนี่ตก เป็นชามนะใหญ่กว่าถ้วยหน่อยชามหนึ่งก็160ค่ะ อันนี้เราลงทุนก็ไม่ถึงนะคะได้หลายชามเลย เดี๋ยวดิฉันจะลองตักน้ำชิมดูนะคะ ว่ารสชาติตามที่บ้านเราชอบแล้วยังนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ความเค็มความเปรี้ยวได้แล้วค่ะ ความเปรี้ยวของสับปะรดก็ออกนะความหวานในสับปะรดก็มีค่ะเราแทบจะไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะตอนนี้กุ้งก็โอเคแล้วเราปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะแกงง่ายๆแกงเหลืองสับปะรด กับกุ้งสดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงเหลืองของเรานะรสชาติแซ่บ นะค่อนข้างเผ็ด อร่อยค่ะ มีความหวานเล็กน้อยของสับปะรดค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงของเราปั่นเองนะคะเราจะใส่กะปิพอประมาณ ไม่เกิน1ช้อนโต๊ะปาดค่ะถ้าใส่เยอะมันจะมีกลิ่นกะปิโดดจะไม่อร่อยค่ะ นี่เรามาแกงกับกุ้งสด กุ้งสดเราก็ ปอกเฉพาะลำตัวมันนะคะส่วนหัวไว้ หางก็ไว้ค่ะนี่ค่ะ ก็ได้เมนูอร่อยง่ายๆอีกเมนูหนึ่งค่ะ นะแกงเหลือง สับปะรดกับกุ้งสดค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดทุกคนนะคะ หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ